มันทอดเสร็จแล้วนะคะแล้ว ตรงนี้ ก็เครื่องปรุงก็ไทย อันนี้อะไร อันนี้รสดี อันนี้น้ำตาลแล้วก็ผงชูรสพริกไทยแค่นั้นแหละค่ะ เกลือ เราจะไม่หมักอะไรมากมายเนาะ ขยำเนื้อ มันอยากขยำให้เข้ากันนิดนึงอะ มันถึงจะแบบหมักปกตินี่แหละค่ะหมักแบบว่า ประมาณนั้น เสร็จแล้วค่ะ หมักเนื้อ เพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะให้ดูนะว่าไปย่างอะไรแบบเนี้ย กินกับส้มตำกินกับน้ำพริกปลาร้าเย็นไว้ก่อน เอาแช่เย็นไว้นะ โอเค โอ้ my god เสร็จภารกิจในการหมักเนื้อแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะไปย่างได้เลย ปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าข้ามคืนก็แล้วแต่มันก็แล้วก็เก็บเอง <laughs> เละ คนที่เหงา โอ้ยอย่าเดินไปไกลไม่ได้หิมะมัน นั่น ใจไม่รักไม่ทำไม่ได้นะเนี่ย <laughs> จะบอกว่าถ้าจะบอกอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะบอกแป๊บนึงค่ะ การทำคลิปมันมีประโยชน์ค่ะมันมีความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็นอกจากเราจะสร้างรายได้ได้ ถ้าเราผ่านกฎเราจะสร้างรายได้ได้จริง ๆ แล้วเงินมันจะเข้ามา ทุกๆวันที่เรานอนอยู่ค่ะ เข้ามานิดนึง เพราะว่าเรายังทำน้อยอยู่ใช่ไหมหรือว่าเรายังไม่มีคนเรายังไม่ดังพอ คนยังไม่ได้เห็นเราเยอะอย่างนี้ค่ะ มันก็จะ ขึ้นไม่เยอะ ขึ้นแต่มันขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าระหว่างที่เรานอนคลิปวิดีโอสั้นของเราหรือยาวก็ตามเนี่ย มัน อันนี้พูดถึงว่าเรา เดี๋ยว <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ดังพอใช่ไหมคะ การที่คนจะมาดูเราเยอะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเราไม่มีคนรู้จัก เราเริ่มจาก ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มจากนี่แบบนี้ แต่ถ้าใครอยากจะ สร้างรายได้ได้ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการทำวิดีโอคลิปนี่ค่ะ เมื่อเราสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย พอเราทุกวันเนี่ยเงินมันจะถูกขยับเป็นดอลลาร์นะ จะบอกให้ถึงจะเป็นเซนหนึ่ง2 เซนมันก็เป็นดอลลาร์นึกออกไหมว่าเงินมันเข้าเราโดยที่เรานอนอยู่อ่ะการสร้างรายได้แล้วเงินมันขยับขึ้นตลอดเวลา อย่างนี้ค่ะ มาทำนะคะ มาทำคลิปสั้นเนี่ยแม่โชคก็ทำเนี่ย ถ่ายไปเถอะ เป็ดเลี้ยงเป็ดก็ เก็บไข่เป็ดอยู่บ้านเราก็ถ่ายเลยค่ะ เรากำลังจะไปเก็บไข่เป็ดอยู่นะคะ อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้เป็ดออกลูกแล้วตอนเช้าเราเก็บไปขายอย่างเงี้ย ก็เป็นคลิปวิดีโอได้ มันสามารถสร้างรายได้ได้อีกแบบหนึ่งให้คุณเนาะแล้ววันหนึ่งคุณก็ขายของที่นี่ก็ง่ายขึ้น เพราะว่ามีคนเห็นร้านคุณมากขึ้นนะคะ มันจริงนะ เราจะได้แบบอารมณ์หนึ่งถ้าเราไม่เคยได้เงินแบบนี้มาก่อนเนาะ ไม่เคยได้แบบว่า ไม่เคยเห็นเงินเข้าแบบนี้มาก่อน เคยเห็นแต่เงินเข้าที่แบบเราออกไปใช้แรงงานแล้วก็กลับมาบ้านใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราได้ผ่านสร้างรายได้ได้น่ะ เงินมันขึ้นนะคะ พอเราไปเช็ค30 วันเงินมันขยับขึ้นตลอดเวลา นั่นหมายถึงว่าเวลาทุกเวลาที่เราทำ วิดีโอลงอะ เรามีรายได้เข้า <laughs> ก็อาจจะไม่ใช่คนรอบข้างมาดูแต่คนที่เขาเห็นคลิปเราเขาอยากดูเขาเข้ามาดูอะ ใช่ไหมคะ ไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนรอบข้างไม่ให้กำลังใจหรือว่าใครไม่สนับสนุนเราแต่ตัวแรกเราต้องสนับสนุนตัวเราอ่อนก่อนถ้าเราจะไปถึงเส้นจุดหมายปลายทางนะคะไม่พูดถึงการทำคลิปนะคะลงมือทำเถอะค่ะ ลงมือทำไปกับไทยรัฐเนี่ยเราได้น้อยเราได้เซนหนึ่ง ดอลลาร์ก็ช่างมัน มันก็ได้เสริมเติมกันไปต่อไปมันก็อาจจะเป็น มันจะเป็นรายได้ของเราประจำซึ่ง ถ้ามีคนดูเราเยอะเราก็มีเงินมันก็ขยับขึ้นเยอะตามคนดูนะคะ คลิปสั้นนี่ค่ะมาแรงค่ะแซงทางโค้งไปเลยนี่ทางโค้งที่บ้านผัวนี่แซงไปเลย และเป็นกำลังใจให้นะคะทำเลยค่ะลงมือทำเพราะว่าไม่เห็นตัวเงินขึ้นแล้วนะคะก็เลยมาบอกต่อ คนดังๆเขาก็ไม่ได้มาบอกคุณหรอกเขาก็ได้เยอะแต่เขาก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดแต่เราได้น้อยเราก็อยากจะบอก จุดเริ่มต้นเพราะเรารู้ว่าการทำตรงนี้เนี่ย เงินมันเข้าแล้วมันก็ เห็นตัวมันเพิ่มน่ะ แค่เราอยู่เฉยๆเราก็ทำคลิปลงมันก็จะเป็นไร ทำคลิปแล้วถ้าผ่านกดเงินเข้าจริงๆค่ะ ไม่งั้นให้ตัวเองโดดเด่นละทำยังไงก็ได้ให้คนสนใจใช่ไหมทำยังไงก็ได้ให้คนมาดูเราหรือว่าทำยังไงก็ได้ทำไม่หยุดนะคะเมื่อเราทำไม่หยุดเราจะถึงจุดหมายนะคะการสร้างรายได้ ขั้นแรกก็คือสร้างรายได้จากคลิปก่อน ซึ่งหลายคนทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ถ้าเราตั้งใจที่จะไปถึงนะคะถ้าเป็นกำลังใจให้นะโอเคตอนนี้เนื้อหมักเสร็จแล้วร้อยแล้วจะเข้าไปแล้วให้ดูแต่นี่มีอะไรบ้างก็คือ ลืมใส่ถ้าลืมใส่น้ำมันต้องใส่น้ำมันนิดนึงเพื่อ ให้มันเนื้อมันมีความชุ่มฉ่ำเพราะเนื้อมันไม่มันอะ เป็นไรสดเนาะ ถ้าเราก็มีวิธีหมักที่แตกต่างกันไปบางทีหมักไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่นี่หมักไม่ใส่ซีอิ๊วนะคะหมักใส่เกลือกับพริกไทยแล้วก็รสดี น้ำมันนิดนึงตอนท้าย นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะหรือว่ามากกว่านั้นแล้วแต่เราก็ มานะหมักข้ามวันแต่ใส่ตู้เย็นไว้นะ หมักแบบนั้นเลยแล้วก็ จะมาผึ่งลมก่อนพนะเป่าลมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อยจะเอามามันไม่มีแดดค่ะ เอาไปเป่าพัดลมพนะ แล้วก็จะเอามา เราจะไปทอด เป่าพัดลมโอ้ยมาแล้วนะคะก็จะมันไม่มีแดดนะ เดี๋ยวกระเทียมแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เพราะเนื้อมันสวยไง <laughs> เนื้อมันไม่มีมันเลยอะ ดูอะ <laughs> จะทอดยังไงมันก็กรอบเนาะค่ะทุกคน โอเค โยนลงมา โอ้ มันทำไมสวยจัง ทอดแบบนี้เสร็จใช่ไหม มันก็ ลูกไม่ชอบหรอก แล้วก็ใส่ เออ นี่แหละ ประมาณนั้น ใส่มันเกินไป ทอดเนื้อก็ได้ เนื้อใช่ไหม ทอดเนื้อ <laughs> เสร็จแล้วเป็นส่วนหนึ่ง ดู ข้าวเหนียวมันทอดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอามาโรย มันได้เยอะอยู่ค่ะ อยู่เนี่ย ทั้งกล่องเนี่ยมันได้ประมาณเท่านี้ ยังไม่ได้กินนะ แฟนกินไปชิ้นหนึ่ง แล้วชิมไปชิ้นหนึ่งมั้ง ก็ได้แค่นี้อะ เนื้อกล่องหนึ่งเอา อันนี้ยังไม่ได้เสด็จน้ำมัน ปลาก็ได้ ส้มตำอะไรนะ ช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ